ก็เริ่มลงเล็กๆหน่อยๆนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ เด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน ทำต้มเครื่องในพี่น้องเครื่องในซื้อมาแต่แต่ อยู่บ้าน นี่ ก็สิมาแกะเอาไขมันออกพี่น้อง อันนี้สามสิบกีบเป็นยอที่เขา ล้างเรียบร้อยพี่น้องขาวจั๊วะ ใส่แต่ว่าสิเขาเลาะเอา ไขมันมันออกเม็ดซะก่อนยังค่อยสิต้มพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส่วนของแกม แกมงัว หยาบๆมันๆก็จะต้ม ให้ต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บ แกมงัว มันหยาบแล้วมันก็ติดมันอยู่ อันนี้ก็มัน ยอ ก็คือว่าคู่ขนาดสามสิบกีบ นี่ นี่นะ สำหรับใส่อันนี้ไขมันมันเยอะ ไขมันเยอะก็สิ ต้องรอเอาไขมันนี่ออกพี่น้อง นี่ใส่ต้มแซ่บ มาสิต้มก่อนค่อยเอามาซอยแต่ว่านี่ซอยสัก จะเลาะเราเอา ไขมันออกพี่น้อง นี่ไขมันมันเยอะ <laughs> ต้องปาดออก พูดนะ แต่ยาก มันก็ยากพี่น้องเอ้ย กลิ่นออกไขมันมันออกจนหมด ส่วนแรกก็กินแต่ปลาพี่น้องเอ้ยปลากับไก่มื้อนี้มันกินเนื้อ มันก็ยาก เนื้อแต่ว่าข้างใน ไขมันมันเยอะต้องเลาะออกจนหมดพี่น้อง ใส่พี่น้องจะเลาะเอาไขมันมันออก ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่าเยอะพุ่นนะอยากกินแต่ว่าไขมันมันหลายโพดก็สิเลาะเอาจนเกือบหมดแล้วพี่น้องเลาะออกจนเกือบหมดก่อนจะเอาไปต้มพี่น้องเนื้อทิ่มหมดพี่น้องเกลือเครื่องในพี่น้องมีใส่มีอ่าคูคะนาบ่แม่นคูคะนาพี่น้องเอ่ออีหยังวะสามสิบกีบมันนี่ก็คูคะนาปนกันแต่ว่ามันล้างจนเกลี้ยงไม่ลอยมันก็เลยเบิ่งบ่ค่อยออกนี่เนื้อแก้มใส่ลงแบบนี้ใส่ที่เราเอาไขมันลงเกือบจะออกจะเกือบจะหมดพี่น้องแต่ก็บ่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กันอาหารวันนี้ครับพี่น้องต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในต้มแบบธรรมดาธรรมดาพี่น้องใส่เกลือใส่แป้งนัวต้มแซ่บจับเอาใบตะไคร้ออกพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่ Tommy จะมาใส่ใบมะกรูดเพราะว่ารู้สึกว่ากินแล้วมันคิวๆนึ่งข้าวก็สนั่นเลยพี่น้อง <laughs> กินคนเดียวแจ่วส้มพี่น้องเอ้ยไอ้ต้มเครื่องในมันต้องมีแจ่วส้มเนี่ยนี่ครับมีเท่านี้ครับมีต้มแซ่บเครื่องในงัวเลยกะปิ้งเนื้อแจ่วง่ายๆครับข้าวเหนียวนี่มาเด้อมากินกับข้าวกับแค่เท่านี้บ่ได้ลงคลิป สามสี่ วันพ่อใหญ่ Tommy มีธุระนิดหน่อยตอนนี้